โอ้โห
โอ้
ตาถึงเหลือเกิน เอมม่า เอมม่าพาน้องนั่งกินตรงนี้นะคะ ห้ามไปไหน เดี๋ยวมาเข้าร้านนี้ จ๋า
มาม่าคิดด้วยจะเพียมา
อัญญาจะไม่ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองกันนะคะ พอดีว่าพ่อมัดมาทำฟันเนาะพ่อมัดมาอุดฟันค่ะ แม่ก็เลยพาเด็กๆมาเดินเล่นระหว่างรอพ่อมัดอุดฟันนะคะ วันนี้อาจจะช้อปปิ้งเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆค่ะ เบื่ออากาศค่ะ อากาศหนาวมากก็เลย ลงมาช้อปปิ้งดีกว่า ไปร้านนู้นก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปร้านซาร่านะคะ ไปดูชุดเผื่อมีชุดใหม่ๆ อุ้ยลดราคาทุกคน ตาแตกมาก โอ้โห พี่เอมม่าจะชอบอะไรแบบนี้มากเลยค่ะ วุ้งวิ้งพรุ้งพริ้ง
สวยมาก
อย่างนี้ต้องไปเป็นนางงามเอมม่า เอมม่าต้องไปเป็นMiss Universe Thailand เขาจะใส่แบบนี้แหละ
มาสวย
เขาจะใส่แบบเนี่ย
มาชอบมาก
เอมม่าชอบมาก งั้นเอมม่าต้องไปเป็น Miss Universe Thailand
เย้
โอเคไหม
โอเค
นางชอบผ้าที่เป็นแบบปักๆอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ให้มาม่า
โหมาม่าไม่เอาหรอกลูก
อันนี้มาชอบ
โอเค เดี๋ยวถ้าเอมม่าจะไปประกวดเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาม่าไปหาชุดมาให้ โอเค
โอเค
โอ้โห อัญญาชอบนี้เหรอ อัญญาชอบแบบนี้เหรอ โอ้โห ลดราคาทั้งร้านนะคะทุกคน
โอ้เรามี มาม่า
แบบลดแบบตาแตกมากอ่ะ
มาม่าเรามีชุดอันนี้ได้
มาถูกวันมากๆ เดี๋ยวตั้งหลักก่อน สูทจาก149เหลือ99เองค่ะ
มันพี่แมว
เนี่ย สูทแจ็คเก็ตอะค่ะ น่ารักมากเลยอะ อะไรคะ
มาชอบมากอันนี้
ชอบอย่างนี้เหรออัญญา
มาชอบอย่างนี้
อัญญาชอบแบบนี้เหรอคะ
มาชอบอย่างนี้
มาชอบแบบนี้พ่อ
มา
ค่ะ
มาชอบอย่างนี้
ชอบเหมือนกับพี่มา อันนี้มันเป็นของคนโตค่ะ ไปดูของเด็กที่มีอะไรมั่ง เด็กลดราคาไหม มีแต่ไซส์ใหญ่เลยอะ
มาเฟีย
อัญญาชวนพี่เอมม่าไปดูอะไรไม่รู้ ไปดูอะไรคะ โอ้โห
โอ้
ตาถึงเหลือเกิน
โอ้
ชอบแบบนี้เหรอ
ชอบมาก แต่จะมาชอบแบบนี้
อ๋อชอบแบบนี้ โอ้โห เขารื้อกันกระจายเลยเนี่ย อันนี้เป็นเกงเอวสูงค่ะ
โอ้อันนี้มาชอบมาชอบตอนมาใหญ่มากจะเอาอันนี้
ค่ะค่ะค่ะ ให้ตัวเองใหญ่ก่อนค่ะ น้อง อัญญาก็เดินดูแต่ส้นสูงค่ะ หมามาไม่ได้เลือกเสื้อผ้าแน่เลยเนี่ย
อันนี้จะ
โอ้โห พี่เอมม่าตื่นตาตื่นใจกับความกากเพชรค่ะ เอ็มม่าไม่เอาถูหน้าอย่างนั้นลูก ป้าอัญญาดาไปฝั่งนู้นได้ยัง มาม่าขอไปเลือกฝั่งนู้นดูก่อนได้ไหมคะ มานี่มานี่มานี่
ต้นมาอยากมา มาเฟีย มามาจะมาขอที่นี่ N'importe quoi.
ผ้าพันคอ
มาชอบต้องหูอย่างนี้
มันใหญ่ อันนี้มันใหญ่
มาอันนี้มาชอบ
แต่อันนี้มันใหญ่เกินลูก
ใช่
เดี๋ยวไปดูของเด็กๆ มานี่มานี่
มาไปดูตรงหูตรงนี้
ของผู้หญิงนั่นแหละ อัญญามาทางนี้แล้ว
บันนี่
ไม่ใช่ของป๊าป๊าของผู้หญิง ตอนนี้ก็อยู่กันที่ห้องลองเสื้อนะคะ อันนี้เสื้อที่เอามาลองค่ะ เซตนี้แม่จะเอานะคะ เซตนี้ได้ใส่ได้พอดี แต่อันนี้คือแบบว่า สายมันยาวไปค่ะ ก็เลย
อันนี้ยาวมาก
ใส่ไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้ไม่มีหน้าอกก็ใส่ไม่สวย สีนี้แต่สวยมากเลยทุกคนราคาไม่แพงเลยนะคะ
หมอ ตัวนี้
เนี่ยค่ะ ลดมาตั้ง 2-3 รอบจนเหลือแค่20 ฟรังเนี่ย ความจริงเนี่ยน่าจะ 4959 เลยนะคะ แม่จะชอบซื้อเสื้อผ้าตอนสิ้นปีอย่างนี้แหละค่ะ คือมันลดมากเลย เขาล้างสต็อกอะค่ะ ขนาด Black Friday ยังไม่ลดเท่าสิ้นปีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ทุกอย่างค่ะ ของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาจะเอามาลดราคาตอนสิ้นปีที่นี่นะคะ คือหั่นราคาแบบเกินครึ่งอะค่ะ เด็กๆมารอมาม่าลองชุด
มาน้องไม่ยอมใส่น้องไม่ยอมใส่ไอ้น้อง
อ่ะใส่ค่ะ เดี๋ยวเราออกไปแล้วค่ะ
เพราะมันซีรี
ไม่เซแคร์ค่ะ สวยมาก โอเค เดี๋ยวขอไปจ่ายเงินก่อนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวพาเด็กๆไปเดินช็อปต่อค่ะ เสื้อผ้าที่ซื้อวันนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อยืดนี่แหละค่ะ แม่ชอบใส่แบบสบายๆ เสื้อยืดเกงยีน หรือว่าเป็นชุดแสกที่แบบว่าใส่สบายๆอย่างเงี้ยค่ะ
Ouais, c'est quoi?
Moi, je veux une cuillère au chocolat.
มาให้รางวัลสองแสบค่ะ อดทนรอแม่เปลี่ยนชุดซื้อเสื้อ นี่ก็เป็นของรางวัลที่สองแสบได้รับนะคะ <laughs> อันนี้เป็นมาการองราสเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็เอเคลร์ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้นั่งด้านบนสิลูก นั่งข้างบนค่ะจะได้ไม่เปื้อน นั่งข้างบนนะ
Maman, กินตา
เป็นน้ำสับปะรดค่ะ
จะมา
เอมม่า เอมม่าพาน้องนั่งกินตรงนี้นะคะ ห้ามไปไหน เดี๋ยวมาม่าเข้าร้านนี้ โอเค
โอเค
มาม่าไปดูยาก่อน โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคนะยาโอเค
Là, tu restes avec moi, ok? Maman,
จ๋า
maman, qui tu t'as pyjama?
อัญญาจะไม่คิดดื้อกับพี่เอมม่าใช่ไหมคะ
Maman,
สัญญาค่ะ สัญญาแล้วนะ โอเค
T'as vu? T'as vu? มาไปได้มา
นั่งกินของหวานตรงนี้นะคะ ห้ามไปไหนนะ
โอเคค่ะ
โอเค ไม่ไกลค่ะ ร้านอยู่ตรงนี้เอง
สัญญาเราไม่ไปตรงไหน
สัญญาค่ะ โอเค ที่นี่ปลอดภัยนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเป็นเมืองไทยนี่แม่ไม่กล้าปล่อยอย่างนี้ อ๋อสัญญา บางครั้งก็ต้องปล่อยให้พี่น้องเขาดูแลกันเอง เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจว่า บางครั้งเขาต้องดูแลกันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าให้แม่ดูแลตลอดเนาะ ทิ้งเวลาให้พี่น้องเขาดูแลกันค่ะ
มีอันนี้มามาที่คอ
ต้องเคี้ยวก่อนค่ะลูก ต้องเคี้ยวก่อนนะคะ ต้องกัดให้มันแตกก่อนค่อยเคี้ยวนะ โอเคหมาม่าไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร ถ้าอันนี้ตอนเรากลืนมันปุ๊บข้างในคอ
ยังไงก็ต้องเคี้ยวค่ะ เคี้ยวก่อนกลืนนะคะ เดี๋ยวมาแอบดูกันค่ะว่าพี่น้องเขาจะดูแลกันได้ไหม แม่ก็แกล้งๆแบบเข้ามาดูของนี่แหละ แต่ความจริงอยากให้พี่น้องเขาดูแลกันค่ะ โอเคมาม่าไม่ชนเขาอัญญาบอกมาม่าห้ามชนเขา ห้ามถ่ายคลิปแล้วเดินชนเขานางบอกนะคะ ทุกคนลิปนี้ดีมากเลยนะคะ ทำให้ปากชุ่มชื่นอ่ะ ใช้ได้นานด้วย ตัดภาพมาที่ร้านค้าค่ะ ตอนนี้มาซื้อของมาซื้อผลไม้กับขนมให้เด็กๆค่ะ พวกโยเกิร์ตอะไรก็หมด เอมม่าเอาถุงให้มาม่าหน่อยค่ะ อะโวคาโดลูกละ1 ฟรังก์ 60ค่ะ
มาไปดูตรงนู้นค่ะมีมะเขือเทศโอเค
เดี๋ยวรอก่อนค่ะลูก
ชอบมากโพเมโลโอเค
มะนาวค่ะ เอาอะไรคะ ปอมบอลเลซ่เนาะ
Oui, ça c'est
Non.
écrit Valais là.
Here,
Valais.
หอมแอปเปิลมากเลยแอปเปิลเขากลิ่นหอมมากเลย
นี่เป็นแอปเปิล valaisan.
อันนี้อร่อย
Il y a assez ou pas?
โอ้ย
แอปเปิล valaisan.
Ah, c'est encore trop.
แอปเปิล valaisan.
สินค้าของสวิตราคาจะสูงกว่าสินค้านำเข้านะคะทุกคน
Valaisan.
ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ อันนี้แอปเปิลของสวิสค่ะ
Valaisan.
อันนี้แอปเปิลของ น่าจะ ประเทศอื่นนะไม่รู้ประเทศไหน แต่ว่าอันนี้มันจะเขียนไว้เลยว่าของวาเลค่ะ
Valais.
คนสวิสเนี่ยเขาชอบอุดหนุนสินค้าที่เป็นของในประเทศอะค่ะ ถึงสินค้าของสวิส จะราคาแพง แต่คนสวิสเขาก็เชื่อมั่นว่าสินค้าของเขามีคุณภาพค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ อุดหนุน แทบจะทุกอย่างที่เป็นของสวิสนะคะ มันจะเป็นการช่วยประเทศช่วยเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะ มีผักไทยสำเร็จรูปรวมมาในแพ็คเดียวแบบนี้ด้วยนะคะ ราคา 12 ฟรัง 95 13 ฟรังนั่นแหละค่ะ ก็คูณ 36 ค่ะ เป็นเงินไทยนะคะ
Maman, tout. Maman, c'est compris,
นางเห็นสตรอเบอรี่นางบอกมาม่าเอาไว้ใกล้ๆหนู ตัวจะกินเหรอคะ ตัวจะกินสตรอเบอรี่ไหมคะ
Maman,
ตัวชอบ ชอบสตรอเบอรี่
มาด้วยชอบ
นอกฤดูอย่างนี้ก็ราคาค่อนข้างจะสูงค่ะ ถ้าในฤดูนี้ก็จะถูกหน่อยสตรอเบอรี่ โยเกิร์ตอยู่ตรงนู้นค่ะ
C'est quoi ça, papa? C'est quoi ça?
Vous voulez des yogourts à quoi?
C'est là ici.
Mais le pain, c'était au début, non?
ตอนเป็นสาว อยากได้หมีที่มันใหญ่ๆอย่างนี้มากเลยนะคะ แต่พอพ่อมาเขาซื้อให้ครั้งหนึ่งมันไม่มีที่เก็บค่ะทุกคนกินพื้นที่มาก ก็เลยรู้เลยว่าเพื่ออะไรอะถามตัวเองว่าเพื่ออะไร <laughs> ซื้อมาเพื่ออะไร ตอนแรกก็อยากได้มาก ตอนสมัยเป็นสาว ไอ้มามายืนเทียบสิคะ ใหญ่มากดูตัวใหญ่กว่าพี่ไหม
Tu veux ça dans ton lit?
No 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 อย่าป้าปลา
C'est avant.
มีตัวเบอเริ่มเลย ฮะ
When I work the night, you have something for her.
No no have place for put this ว่านเคยซื้อให้ตอนนี้ก็ยังอยู่สัตหีบนะคะ หมีตัวนั้นน่ะอยู่สัตหีบไม่มีที่เก็บค่ะทุกคน มันเกะกะไปหมดเลยตัวมันใหญ่มาก ความอยากได้อะแต่ไม่รู้ว่าอยากได้เพื่ออะไร <laughs> แค่อยากได้เฉยๆพอได้มาแล้วก็โอ้โหไม่น่าซื้อเลยเกะกะมากตัวเบ้อเริ่มอย่างเงี้ยค่ะ
Enlève-toi.
Ah oui,
Ça va pas là, non?
maman a pompon
Tu peux m'aider à mettre là-dessus ou pas?
ไม่ได้ค่ะ
T'es trop fatigué.
บงบงไม่กินค่ะเยอะแล้วค่ะ
Qu'est-ce qu'il y a?
อะไร ฮะ
La tête pourquoi?
Maman, je me sens pompon. Ah, Nida, tu veux quoi? Là-bas,
Il
Ouais.
เอาอันนี้เหรอ
Là.
y a là aussi, Anya.
นะ
Oh, moi, j'adore ces
Anya, il y a là aussi. Il y a ça.
Maman, bien là.
Tu veux ça?
อยาก
En plus, ils
Ok.
กิน บงบง
sont gros alors.
อนุญาตให้ 1 วัน
Alors, tu mets là pour payer et puis tu partages.
1 แพ็ค แบ่งกันนะคะ1แพ็คแบ่งกันค่ะ
Oui, maman.
อันนี้เป็นคล้ายๆโดนัทค่ะ ไม่หวานมากอร่อยดี ค่ะ
C'est bon, bah.
เอ็มมารู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรตัวปุ่มๆเนี่ยตรงเนี้ย รู้ไหมว่าคืออะไร
Donne me fire?
ฮะ รู้ไหมว่าเขาติดทำอะไรเนี่ย
Donne me fire? Donne me fire?
ถูกต้องค่ะ คิดว่าพี่เอ็มมาไม่รู้นางรู้นะคะว่ามันคืออะไรเวลาไฟไหม้ค่ะเขาก็จะฉีดน้ำพ่นออกมาตรงนี้ เป็นการรักษาความปลอดภัย เวลาเกิดไฟไหม้นั่นเอง
Et encore un.
อัญญารู้ไหมว่าคืออะไรคะ รู้ไหมคะว่าคืออะไร
C'est pour l'eau. L'eau, elle sort avec.
Ça nous arrose.
Il y a le feu.
ถามเล่นๆว่าเด็กๆจะรู้ไหมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อหอยนางรมค่ะ
อะไร
Les huîtres
Suis. Les huîtres.
Les huîtres Les huîtres
Yes. J'adore les huîtres.
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่ซื้อไป1แพ็คมี12ตัว พี่มากินไปประมาณ 5-6 ตัวค่ะ ตอนแรกคิดว่าไม่มีใครกินด้วยไงซื้อแพ็คเล็กไป สรุปพี่มาชอบ ก็เดี๋ยวจะไปเจียวหอมเองนะคะ แล้วก็กินกับเครื่องเคียงพวกตะไคร้กระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พริก ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แค่พูดก็น้ำลายสอแล้วเนาะ หอยนางรมที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ
หมดแล้ว
จะได้กินแค่ช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย หอยนางรมที่นี่จะเป็นพิษค่ะ พิษของพวกหอยนางรมหอยแมงภู่เนี่ย ถ้ากินหน้าร้อนนะคะ ในทะเลที่ต่างประเทศนะแม่หมายถึงใน ทะเลที่ต่าง
Ah, il y a encore du ski à tout le monde maintenant.
ประเทศนะ คะ จะทำให้ท้องเสียอ้วก อาหารเป็นพิษได้ค่ะ
Joy et moi, on a les mêmes.
แต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ย
Joy et moi et Jacques, on a les mêmes chaussures.
จะปลอดภัยค่ะ รถเข็นที่นี่จะมีอยู่3แบบนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่ซื้อของไม่เยอะค่ะ จะเป็นรถเข็นคันเล็ก อันนี้ก็เป็นคันใหญ่ แล้วก็อีกแบบนึงก็จะเป็นคันใหญ่ แล้วก็มีที่สำหรับให้เบบีนั่งค่ะ เนี่ยสะดวกสบายกับคุณพ่อคุณแม่มากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อหอยนางรมกันนะคะ
Chili.
ลิ้นจี ลิ้นจีค่ะ นี่เป็นพวกหม้อสุกี้ แม่ซื้อที่นี่นะคะ ทุกคนหม้อหมูกระทะที่อาริโกรเนี่ยค่ะ ร้านอาริ โกร
C'est what you want? You mean good to take?
What good to take?
So c'est cool, you can do it raclette in the
อ๋อแบบ
But not by here.
in auto small chip
Oui, I know.
สำหรับนึ่งติ่มซำก็มีค่ะ หม้อต่างๆ นานา หม้อเล็กๆใหญ่ๆร้านนี้เขาเป็นร้านสำหรับร้านอาหารนะคะ น้ำจิ้มสุกี้หมดค่ะ ไม่มาเลย หอมเดี๋ยวไปเจียวเอา หอมเจียวเองอร่อยกว่าค่ะ ถ้าซื้อเขามัน รู้สึกว่าใส่แป้งเยอะไปค่ะ หอมเจียวค่ะปะแล้วเสร็จกว่า
Ça, c'est nougat.
นูกะตังเมค่ะ ใครชอบตังเมที่สวิตก็มีขายนะคะ อันนี้เขาใส่ถั่วอัลมอนด์
C'est des nougats.
น่าจะเป็นอัลมอนด์ c'est les noix c'est les almondes ou noisettes?
Oh, j'adore. Ça, j'adore.
C'est nougat avec
Oui, moi, j'aime bien ça.
Noisettes.
noisette. Noisette allemande, ça dépend.
J'aime bien les nougats.
Non, c'est noisette.
Moi, j'aime bien les nougats comme ça.
ใส่ลูกวอล นัทค่ะ
J'aime bien les...
ใส่เมล็ดวอลนัท
Maman, tout.
คุกกี้อร่อยมาก คุกกี้หัวใจ อัญญาดาชอบมาม่าก็ชอบใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
Papa
ป๊าป๊าไม่ชอบเหรอ
Oh, ça, tu voulais goûter ça.
J'ai jamais dit mais ça.
Ça, tu voulais goûter.
เอ็มม่าถ้ามันไม่อร่อยเหรอ
C'était dans la boîte, là.
ลูก มัน 3 แพ็ค
อันนี้อร่อยอร่อย
ใครบอกว่าอร่อยคะ
เอ็มมามาชอบ
Oui, c'est dans la boîte, ils ont tout mangé, c'était cela.
โอเค
มา on prend pour te
ถ้ามันไม่อร่อยมันตั้ง3แพ็คอะกลั
Ah, j'ai le droit de goûter.
Oui, t'as le droit de goûter.
วไม่ชอบกันค่ะ
<laughs>
Papa, moi.
J'ai le droit, mais est-ce que je vais avoir le temps? C'est ça? <laughs>
วะโอโอเหรอ
น้องร้องเพลง
Hein?
อย่าร้องให้ฟังหน่อยค่ะ วะโอโอเหรอ
Fire.
ไฟอะไร
Fire.
ไปเอาหมูค่ะ
Pas le coin froid. Ah, il fait pas froid là.
Là-bas c'est quoi?
Oh non. Normalement, à partir de là, c'est froid. C'est pas froid.
นี่ไง Ça c'est sale ou pas salé? Non, c'est pas salé. C'est salé.
Non, non.
Fondue, non?
Tu veux les deux?
Fondu, fondu, fondu.
Bon.
ไปหาหอยนางรมอัญญาดาขึ้นเลยค่ะ
J'ai pas froid, maman.
อันนี้กระเพาะวัวค่ะ บ้านเราเรียกผ้าคีริ้วนั่นเองค่ะ ทำความสะอาดมาเรียบร้อยมาก แม่ซื้อไปลองกินแล้วอร่อยค่ะ เอาไปทำต้มแซ่บอะค่ะ
Mon nouvel an. <laughs>
2018, là.
18, 18, 18, 18. 8 crêpes au chocolat.
นี่หอยนางรม ลดราคาด้วยค่ะ 50% เพียมาเอาเยอะไหมคะ
Oh là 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 là, comme ça c'est un gros paquet. Ah oui, qui est tout sorti.
Là, il
Ah oui, Santa.
Bon.
De la tome, de la tom, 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 tom. De la tome.
Tout.
I think what?
You take this, no? Combien? 3.
Three
Hein?
what?
I have to go take the Dafalgan.
C'est pas pour moi.
อะไรนะคะ
Food. Ah, food.
อัญญาดาไม่ชอบหอยเหรอ
Food. What? Food. What? English. Cow.
นางบอกนางไม่ชอบหอยค่ะ ไม่ชอบก็ไม่มีใครให้กินหรอก
De quoi?
ชิ
Oui.
ระหว่างที่เช็คบิลนะคะสองแสบก็มานั่งรอตรงนี้ค่ะ นี่คือที่ประจำของเขา เขาจะมานั่งรอตรงนี้ ออกมาจากร้านหิมะตกค่ะ
Ça, c'est le pipi des oiseaux qui se transforme en neige. Si les oiseaux, ils font pipi très très haut, puis ça gèle. Ça fait des flocons.
นกเขานอนแล้ว
Puis vous mettez dans la bouche, bien.
ประมาณบอกว่า <laughs> นกมันฉี่แล้วมันก็ออกมาเป็นหิมะไหลลงมาเป็นหิมะ นกอะไรมาบินตอนนี้นกเขานอนหมดแล้ว
Papa.
Quoi?
เอม่าอัญญาดาขาเข้ารถเลยลูกหนาว
Allez, vite dans la voiture, les deux.
เดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไม่สบายค่ะ
Agnada, Agnada dans la voiture.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้อัญญา
Ici.
อัญญา
Non, c'est bon, elle rentre pas.
อยู่ไหนอะ แสบจริงๆเลย นั่งดีๆเลยนะ กระล่อนจริงเลยเราเนี่ย มาใส่เบลให้น้องด้วยค่ะ